อู้ อ่ะโอเคอ่ะทีนี้โยนอีกอ้าวเพื่อนเพื่อนรับหน่อยนะอ้าวเพื่อน อ้าวเอาเพื่อนโยนรับนะโยนรับ โอ้โห
สวัสดีครับคุณผู้ชมที่ชื่นชอบในงานซ่อมสีรถยนต์ทุกๆท่านเลยนะครับ ตอนนี้คุณผู้ชมกำลังอยู่ในช่องประธานสุธรรมาหรือช่างหนุ่มนะครับ
คุณผู้ชมสวัสดีครับผมมาเจอกับผมนะครับช่างหนุ่มประธานสุธรรมาอีกแล้วนะครับผมแน่นอนนะครับเมื่อมาเจอกับผมนะครับผมก็จะมีเรื่องเล่าเรื่องพูดคุยนะครับเกี่ยวกับงานซ่อมสีรถยนต์งานสีและตัวถังนะครับมาฝากคุณผู้ชมพี่น้องทุกๆท่านเลยนะครับและในคลิปนี้ก็เช่นกันนะครับผมก็มีพี่น้องนะครับที่ชื่นชอบในงาน สายซ่อมสีรถยนต์นะครับไม่ว่าจะเป็นพี่น้องที่ทำลองทำรถตัวเองอยู่กับบ้านนะครับหรือว่าจะเป็นพี่น้องที่เปิดกิจการเล็กๆอยู่แล้วนะครับก็คือเป็นงานที่เกี่ยวกับงานซ่อมสีรถยนต์นะครับ ปัญหาหลักๆเลยนะครับงานซ่อมสีรถยนต์ต้องมีอะไรแน่นอนนะครับก็คือสีพ่นรถยนต์นั่นเองนะครับสารตั้งต้นก็คือสีพ่นรถยนต์เนี่ยนะครับเราจะไปหามาจากไหนดีนะครับผมแน่นอนนะครับหนึ่ง ร้านสีใกล้บ้านในช่องทางออนไลน์นะครับไม่ว่าจะตามเพจตาม Shopee Lazada อะไรประมาณนี้นะครับก็พี่น้องก็จะไปกดสั่งซื้อมาหรือว่าจะเดิน walk in เข้าไปที่ร้านนั้นๆที่ขายสีพวกนี้อยู่นะครับทีนี้นะครับทำไมต้องมาพูดถึงเกี่ยวกับพวกสีพ่นรถยนต์นะครับแน่นอนนะครับผมถ้าเกิดว่าพี่น้องเดินเข้าไปที่ร้านไปเลือกสั่งซื้อเองตามหน้าร้านอันนี้ก็จะไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่นะครับเกี่ยวกับการจัดส่งนะครับก็คือพวกเรื่องผลิตภัณฑ์กระป๋องสีเปิด ฝาแตกฝาบุบอะไรเงี้ยก็คือจะตัดปัญหาเรื่องการจัดส่งไปได้เลยนะครับเอาของเราไม่เสียหายนั่นเองถ้าเกิดว่าเราเดินเข้าไปซื้อที่ร้านนะครับแต่ว่านะครับบางร้านก็อาจจะมีประมาณว่ามีสีให้เลือกไม่เยอะนะครับไม่มีสีที่เราต้องการที่ร้านนั้นๆนะครับคุณผู้ชมอันนี้ก็จะมาพูดคุยกันในเรื่องนี้นะครับผมทีนี้ก็มีพี่น้องถามไถ่เข้ามานะครับว่าเออช่างหนุ่มครับมีร้านหรือว่าร้านสีหรือว่าแหล่งที่ซื้อสีแนะนำไหมนะครับอย่างพวกสีเบอร์สีพ่นรถยนต์ที่แบบว่าไม่ต้องไปหาหลายที่นะครับอยากซื้อที่เดียวให้จบเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวสีเบอร์ต่างๆหรือว่าอุปกรณ์สิ้นเปลืองต่างๆทินเนอร์กระดาษกาวแลกเกอร์อะไรเงี้ยอยากให้มันมีศูนย์รวมร้านเดียวเลยให้แบบเข้าไปที่เดียวแล้วได้ของครบทุกอย่างนะครับไม่อยากไปเสียเวลาเลือกซื้อหลายที่นะครับอยากเอาเวลาตรงเนี้ยไปทำงานดีกว่านะครับผมมันจะได้งานแล้วก็จะได้ประหยัดเวลาได้มากขึ้นนะครับแล้วผมก็ ไปตรวจสอบเสาะหามาแล้วนะครับก็เจอร้านหนึ่งครับคุณผู้ชมก็คิดว่าเป็นร้านที่มีข้าวของเยอะพอสมควรนะครับเยอะน่าจะครอบคลุมนะแล้วเท่าที่ผมเลือกเลือกหาดูนะครับผมว่าน่าจะครอบคลุมทุกงานซ่อมสีของเราเลยแหละผมว่ามันน่าจะตอบโจทย์ดีนะครับผมแล้วผมก็ได้เข้าไปติดตามดูในเพจนะครับผมโอ้โหสีเบอร์เนี่ยผมว่ามีครบนะถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมกำลังหาสีที่กำลังจะไปพ่นรถยนต์ของตัวเองอยู่หรือแม้กระทั่งพี่น้องที่ทำงานกิจการประกอบอาชีพนี้อยู่นะครับอยากจะลองหาสีเบอร์ที่แบบครบๆเลยไปร้านเดียวนี่จบๆเลยนะครับผมมีร้านแนะนำครับคุณผู้ชมนี่เลยครับผม อู้ ตกแรงขนาดนี้เลยเหรอ ตายแล้ว พัสดุเพิ่งจะส่งมาด้วยเนี่ย เดี๋ยวมาดูครับคุณผู้ชม เมื่อตะกี้นะครับคุณผู้ชมผมแกล้งนะครับผมแกล้งทำให้ กล่องพัสดุสินค้านี้หลุดมือเองนะครับผมผมแกล้งทำให้ร่วงจากที่สูงนะครับ ผมก็คือนี่นะครับผมจะเล่าอะไรให้ฟังคือร้านเนี่ยร้านเนี่ยเขาเขาเคลมเขารับประกันนะครับว่าการแพ็คสินค้าของเขานะครับมีความแข็งแรงทนทานนะครับกันกระแทกมาอย่างดีนะครับผมก็เลยอยากทดสอบดูนะครับถ้าเกิดว่าเอาวิธีการสั่งซื้อทางออนไลน์เนี่ยเรื่องขนส่งนี่สำคัญนะเรื่องขนส่งนี่สำคัญก็พนักงานก็อาจจะมีแบบยังไงอะสินค้าเยอะนะครับก็อาจจะเร่งระบายสินค้าออกไปสู่ผู้รับแบบเร็วๆด่วนๆอะไรเงี้ยก็เลยมีปัญหาแบบอาจจะโยนบ้างนะครับก็โยนรับอาจจะหลุดมือบ้างอะไรบ้างนะครับทีนี้ทางร้านที่ผมสั่งซื้อเนี่ยเขาได้เล็งเห็นความสำคัญตรงนี้นะครับคือหนึ่งล่ะลูกค้าที่สั่งสีไปน่ะ เรื่องราคาอ่ะอันนี้เรื่องราคาก็อีกส่วนหนึ่งนะครับจะถูกหรือแพงบางที่บางร้านก็อาจจะถูกกว่าอันนี้ก็นิดนึงนะครับก็อาจจะเลือกตรงนั้นแต่ว่าหัวใจสำคัญคืออะไรครับเวลาเราสั่งซื้อสินค้าอย่างอย่างสีพ่นรถยนต์เนี่ยคือมันจะต้องใช้เวลาที่แบบว่าเราต้องการใช้ด่วนนะครับเราต้องการใช้ด่วนทีนี้ก็สั่งซื้อไปถ้าเกิดว่าของที่ส่งกลับมาน่ะถ้าเกิดว่ามันแตกเสียหายนะครับแล้วงานน่ะมันรอที่จะไปต่อรอที่จะพ่นอยู่แล้วรอแค่สีตัวเดียวที่จะมาประกอบรถแล้วก็ให้มันเป็นสีสวยงามออกมาเป็นคันที่ใช้งานได้ทีนี้ปรากฏว่าปัญหาคืออะไรพี่น้องสั่งมาแล้วสีที่ส่งมานะครับหืมเปิดสภาพกล่องออกมาทีแรกเลยกล่องบูบี้บุบเลยนะครับใจไม่ดีแล้วบางคนบางท่านอาจจะสั่งมาสักสองสามกระป๋องนะครับเพื่อจะเอามาพ่นรถหนึ่งคันหรือสี่กระป๋องก็อาจจะมีกระป๋องหนึ่งที่มันเปิดฝาน้ำเจิ่งนองเป็นน้ำสีไหลออกมาเลยนี่คือแบบไม่ไม่โทษใครทั้งนั้นนะครับไม่ว่าจะเป็นร้านค้าหรือว่าผู้ขนส่งนะครับมันก็อาจจะมีผิดพลาดกันบ้างนะครับทีนี้ร้านที่ผมไปสั่งซื้อมาเนี่ยเขามีไอ้นี่ไงหนึ่งเลย แพคเกจจิ้งของเขาเนี่ยคือกล่องกระดาษอันเนี้ยเขาไม่ได้ใช้กล่องทั่วไปนะครับเขาจะออกแบบกล่องนี้ขึ้นมาเพื่อให้มันกันกระแทกได้สูงนะครับกล่องเนี่ยมีความหนาอันนี้ที่เขาเคลมนะที่เขาที่เขาโฆษณาในเพจนะครับว่ากล่องเนี่ยทำขึ้นมาเป็นพิเศษให้มีความหนานะครับแล้วก็ข้างในเนี่ยจะห่อ bubble อีกสองชั้นเพื่อกันกระแทกนะครับก็กล่องสภาพมาเนี่ยก็ถือว่ายังสภาพโอเคนะครับคุณผู้ชมอันนี้ผมยังไม่ได้แกะเลยข้างในเนี่ยเป็นสีเบอร์สี่กระป๋องนะครับ เราจะลองดูกันอีกทีหนึ่งเลยสดๆเลยไหมอ่ะ ถ้าเกิดว่าตรงเนี้ยตรงเนี้ยนะครับสมมุตินะสมมุติว่าขนส่งโยนรับกันโยนรับกันปุ๊บ หล่นลงมาแบบนี้เลย เป็นไงครับสภาพกล่อง อ่ะโอเคอ่ะทีนี้โยนอีกอ้าวเพื่อนเพื่อนรับหน่อยนะอ้าวเพื่อน อ้าว อย่างนี้อีกโอ้โหผมก็ไม่รู้นะ <laughs> ว่ามันยังจะอยู่สภาพดีไหมอ่าทีนี้อีกนิดนึงผมเอาเพื่อนโยนรับนะโยนรับ สินค้าตอนนี้ก็ส่งมาถึงผมแล้วอ่าสมมติว่าสินค้าตอนนี้ส่งมาถึงผมแล้วมาดูโดยรวมกันเลยครับมาดูกันครับผมเนี่ยสินค้าเนี้ยที่จริงอ่ะเขาขนส่งมาให้ผมแบบจริงๆแล้วไงผมตรวจสอบดูแล้วว่าสภาพมันก็ยังดีอ่าทีนี้ก็จำลองเหตุการณ์นะครับเมื่อกี้ประมาณว่าขนส่งส่งมาอีกทีนึงผมก็มาทำซ้ำอีกนะครับทีนี้อ่ะกล่องโดยรวมเลยเห็นไหม พวกมุมพวกอะไรมันเนี่ยไม่ยุบนะครับ กล่องก็ยังดูเป็นเป็นเหลี่ยมสภาพดีอาจจะมีบางมุมนะครับที่มันหล่นลงตรงมุมบ้างนะครับเนี่ย ก็อาจจะมีรอยเล็กน้อยแต่ว่าสภาพโดยรวมเนี่ยคุณผู้ชมเห็นไหมครับ ไม่บุบไม่บูบี้เลยนะครับผม อย่าพูดมากเดี๋ยวเสียหน้า แกะกันเลยดีกว่าครับมาแกะกันเลย
ตรงนี้เป็นสีเบอร์สี่กระป๋องนะครับ ที่ผมสั่งมา ยังไม่บอกนะครับว่าร้านอะไร
แกะพร้อมกันเลยครับแกะพร้อมกันเลย เปิดออกมา โห มีหน้าล่ะมาดูความหนาของกล่องก่อนครับ นี่ ความหนาของกล่อง สองชั้นนะครับสองชั้น เห็นไหมถ้ากล่องปกติที่ขายทั่วไปนะนะครับที่ไม่ได้สั่งทำมาน่ะมันจะเป็นแค่กล่องบางๆอย่างนี้นะครับผมโอ้แต่เนี่ยหนาหนามาก อ่ะไปข้างในกันต่อครับ แทนแทนแทนมาลุ้นกันมาลุ้นกัน พึบ พึบโอ้โห เปิดออกมายังมีอะไรเนี่ย อือหือ มีชั้นรองหน้าเพื่อจะกดทับตรงนี้อีกชั้นหนึ่งนะครับผมแล้วก็มีสีเบอร์สีกระป๋องนะครับที่สั่งไปนะครับผม โอ้โห แล้วยังมีแบบซับในอีกนี่แพ็คกันอย่างนี้เลยเหรอ ค่าแพ็คเท่าไหร่ <laughs> เนี่ย นะครับเดี๋ยวนะคือกล่องน่ะกล่องน่ะหนาอยู่แล้วนะกล่องน่ะหนาอยู่แล้วแต่ว่ามีซับในอีกซับในคืออะไรดูพี่เขาใส่เข้ามาเป็นไง เป็นไงอ่ะไม่ใช่ว่าล็อกข้างเดียวอ่ะนี่อีกยัดคอมาอีก นี่อีกนะครับเพื่อจะบล็อกด้านข้างนี้แล้วตัวสีล่ะเนี่ยตัวสีก็ห่อ bubble มา ดูสภาพดูสภาพยังไม่แกะ bubble นะ ก็ยังสภาพแบบว่าเห็นเป็นกระป๋องอ่ะไม่มีสีรั่วไม่มีสีซึมประมาณนี้เลย โอ้โหเดี๋ยวนะเขาก็จะมีใบเสร็จมาให้ในกล่องด้วยนะครับ ก็เป็นบิลนั่นแหละนะบิลขออุบไว้ <laughs> หรือว่าจะเปิดให้ดูดิเนี่ยนะครับผม ก็เป็นสีสีกระป๋องอ่ะลืมบอกไปอีกอย่างหนึ่งนะครับโอ้ทางร้านเนี่ยถ้าเกิดว่าสั่งสีกระป๋องเนี่ยเขาส่งฟรีด้วยนะครับเขาส่งฟรีด้วยนะครับอันนี้คือสั่งสีสี่กระป๋องเนี่ยโอ้ประหยัดได้เยอะนะหนึ่งล่ะถ้าเราเดินเข้าไปซื้อเองใช่ไหมหนึ่งล่ะมีค่าเดินทางของเราที่ต้องใช้พาหนะค่าน้ำมันนะครับสองล่ะเสียเวลาในการทำงานนะครับผมแต่ว่าถ้าสั่งสี่กระป๋องที่ร้านเนี้ยเนี่ยเขาส่งมาให้ฟรีเลย หนึ่งถึงสอง วันเนี่ยก็น่าจะได้รับของนะครับเนี่ยผมสั่งนะผมได้ภายในสองวันนะครับก็คือสั่งวันเนี้ยสั่งวันนี้ช่วงเช้านะครับก็คือจะได้ถัดไปอีกวันหนึ่งช่วงบ่ายๆนะครับอันนี้ผมก็ว่ามันแล้วแต่พื้นที่ในการจัดส่งนะครับเดี๋ยวผมขอย้ายที่ไปโต๊ะที่มันกว้างๆกว่านี้หน่อยนะครับเราจะได้แกะดูข้างในกันเลยนะครับผมไปครับ เดี๋ยวเรามาดูสีข้างในกันเลยดีกว่าครับ ผมที่ที่ผมสั่งมานะครับก็เป็นเป็นสีมอริสันนะครับ ผมลองสั่งมานะครับเผื่อพี่น้องนะครับ อยากรู้นะครับผมจะยังไม่กล้าสั่งเองอันนี้ผมก็ทดลองให้นะครับคุณผู้ชม ว่าสั่งมาแล้วมันมีวิธีการสั่งยังไงนะครับสั่งมาแล้วสภาพของแพ็คเกจจิ้งมาเป็นยังไงบ้างเป็นสีขาวนะครับที่สั่งมาก็มีมีบุบบ้างมีบุบบ้างเล็กน้อยนะครับอาจ อาจจะเกิดจากที่ผมโยนไป สามสี่ ทีแรงๆเมื่อกี้นะครับผม ก็มีรอยบุบบ้างเล็กน้อยนะครับมีรอยบุบบ้างเล็กน้อยข้างในเนี่ยเขายังซีลแบบเทปมาอีกชั้นหนึ่งนะป้องกันฝาเปิดนะครับตรงนี้สำคัญพวกที่มันบุบเล็กๆน้อยๆพวกเนี้ยไม่เป็นไรนะครับแต่ว่าตรงเนี้ยถ้าฝามันเปิดออกมาเนี่ยถ้าสีเกิดเปิดแล้วไหลออกมาเนี่ยมันก็จะเสียหายแบบใช้งานไม่ได้เลยนะครับเนี่ยเขาก็ซีลตรงปากกระป๋องมาให้อีกชั้นหนึ่งด้วยนะครับโอ้โหป้องกันกี่ชั้นเนี่ยหนึ่งแล้วก็ bubble ก็เป็นสองแล้วก็ห่อบล็อกด้านรอบอีกก็เป็นสามนะครับแล้วก็กล่องที่ทำมาเป็นพิเศษอีกโอ้โหบล็อกสี่ชั้นเลยบล็อกสี่ชั้นเลยคือค่อนข้างมั่นใจนะครับว่า สีน่ะถึงมือเราได้พ่นแน่นอนนะครับผมถ้าแพ็คมาแบบเนี้ยรอวันนับวันเนี่ยรอได้พ่นแน่นอนนะครับ คือผมว่าปัญหาเรื่องสีแตกสี ฝากระป๋องเปิดเนี่ย น้อยมากๆนะครับผมอ่ะก็มีรอยบุบบ้างนะครับมีรอยบุบบ้างอันนี้เนี่ยไม่เป็นไรนะครับสำหรับงานขนส่งนะอันนี้ไม่ได้เราไม่ได้พูดถึงแบบว่าเดินเข้าไปซื้อเองที่ร้านนะครับอันนี้คืองานสั่งออนไลน์นะครับผมก็คือสั่งตามเพจตามอะไรนี่แหละ แล้วผมจะเปิดให้ดูทั้งสี่กระป๋องเลยนะครับว่ามันจะเป็นลักษณะแบบไหนเขาแพ็คมาเหมือนกันทุกกระป๋องเลยนะครับ เขาจะแพ็คซีลเทปกาวด้านบนก่อนนะครับผมป้องกันฝาเปิดแล้วก็จะห่อด้วยบับเบิ้ลกันกระแทกอีกชั้นหนึ่ง มีบุบบ้างนะครับมีบุบบ้างก็อาจจะเป็นที่ผมโยนเมื่อกี้นี่แหละครับ <laughs> ก็รีวิวให้เขาโหดเกินรีวิวร้านเขาโหดเกิน ดีแล้วนะครับดีแล้วครับพี่น้องจะได้มั่นใจนะครับว่าเออ มันใช้งานได้จริงนะครับมันใช้งานได้จริงโอ้โหนี่บับเบิ้ล ทุกทุกกล่องนะครับเนี่ย สภาพสภาพใช้งานได้นะครับมีบุบบ้างมีบุบบ้างเล็กน้อยอันนี้ก็ย้ำอีกทีนึงน่าจะเป็นที่ผมโยนนั่นแหละนะครับนี่ เป็นไงครับตอนนี้สินค้าก็ได้ถึงมือลูกค้าเรียบร้อยแล้วพร้อมที่จะไปเปิดใช้งานอ่ะพี่ช่างสีมาแล้วครับ ลงงานได้เลยครับผมพรุ่งนี้จะได้ส่งรถรับเงินลูกค้าแล้วแม่ ก็โอเคนะครับผมคุณผู้ชมก็ประมาณนี้นะครับในการ รีวิวการสั่งซื้อแล้วก็ได้รับสินค้านะครับเป็นสีพ่นรถยนต์ทำมาตั้งนานแล้วช่างหนุ่ม <laughs> ร้านที่ช่างหนุ่มรีวิวเนี่ยมันร้านอะไรทำไมไม่บอกสักทีนะครับผมจะได้สั่งซื้อนะครับผมคือร้านน่ะเอาไว้ก่อนนะครับคืออยากให้เห็นว่าเขาแพ็คมายังไงมันขนส่งสินค้าถึงปลายทางอ่ะเป็นยังไงนะครับผมคุณผู้ชมผมอยากให้ดูก่อนไงถ้าเกิดว่าเออผมบอกร้านไปแล้วผมมาแกะมาดูอะไรเงี้ยแล้วเกิดว่าของมันเสียหายเนี่ยก็คงจะแนะนำไม่ได้นะครับอันนี้มันก็ต้องมันก็ต้องเสียผมอย่างแน่นอนโอเคเห็นสินค้าเห็นหน้าตาออกมาถึงปลายทางแบบนี้แล้วนะครับโอเคมั่นใจแล้วครับผมไม่แตกนะไม่เฉาะนะไม่แตกไม่เฉาะนะ มั่นใจได้นะครับผมอ่ะทีนี้บอกพิกัดร้านเขาเลยแล้วกันนะครับผมร้านนี้ชื่อร้านอะไรนะครับก็ชัดเจนอยู่แล้วนะครับผมกล่องกล่องของเขาเนี่ยเป็นกล่องที่ทำขึ้นมาเพื่อเพื่อจะส่งสีอยู่แล้วนะครับผมคือกล่องกันกระแทกเห็นไหมมีสติกเกอร์กันกระแทกอ่ะสติกเกอร์เนี่ยมันป้องกันไม่ได้มันไม่ใช่ยันอะไรที่มหาอุดที่จะป้องกันขนาดนั้นคือต้นทางเขาน่ะทำมาเพื่อขนส่งอาจจะมีผิดพลาดหลุดมืออะไรบ้างนะครับผมเนี่ยนะครับ โลโก้ของร้านเขาก็จะอยู่ตรงนี้เลยก็คือร้าน วี พี คาร์เพนท์ นะครับผมอ่าฝั่งนี้เลยอ่านชัดๆเลย วี พี คาร์เพนท์ ไหนอ่ะ นี่ร้าน วี พี Car Paint นะครับผมก็เป็นขายสีรถยนต์ราคาส่งด้วยนะครับคุณผู้ชมถ้าเกิดว่าซื้อในจำนวนเนี่ยก็อย่างอย่างโปรที่ผมจัดสั่งมาเนี่ยก็เป็นสี่กระป๋องนะครับสี่กระป๋องแล้วก็บวกส่งฟรีด้วยอันนี้อันนี้เราไม่เสียเพิ่มนะก็คือเราจ่ายแค่สี่กระป๋องนี่แหละแล้วเขาก็ส่งฟรีแล้วก็แพ็กเกจมาแบบขู่ขนาดนี้กล่องยังไม่มีสีนะยังกดไม่ลงเลยยังไม่ยังไม่เลิกเรื่องเรื่องกล่องอีก เอางี้เลยก็ช่องทางสั่งซื้อเลยดีกว่าเผื่อพี่น้องนะครับอยากจะลองสั่งซื้อดูบ้างนะครับร้านนี้นะเขาไม่ได้มีแค่สีมอริสันนะครับเขายังมีอุปกรณ์สิ้นเปลืองหลายอย่างเลยนะครับก็มีตั้งแต่ไปขนแกะทินเนอร์กระดาษกาวแลกเกอร์อะไรที่จำเป็นที่จะต้องใช้ในอู่ทำสีนะครับครบนะผมว่าน่าจะครบถ้าไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ใกล้เคียงอ่ะผมว่าไปร้านนี้ร้านเดียวเนี่ยน่าจะได้ของพอใช้นะสำหรับรถหนึ่งคันนะครับผมโอเคร้าน วี พี Car Paint นะครับช่องทางติดต่อการสั่งซื้อนะครับก็แน่นอนผมเนี่ยซื้อมาจากทางเพจเลยเพจ Facebook นะครับก็นี่เลยถ้าพิมพ์ตามเพจนะครับก็จะ V ภาษาไทยเลยนะไม่ต้องคิดว่าจะพิมพ์ยากเลยนะตัวผมเนี่ยเรียนมาน้อยนะครับถ้าจะให้พิมพ์อังกฤษเนี่ยโอ้ เอาเรื่องอยู่พอสมควรนะครับคุณผู้ชม พิมพ์ภาษาไทยเลย วอแหวนสระอีนะครับผมผมจะค่อยๆสะกดเลยเผื่อพี่น้องบางคนบางท่านอาจจะฟังไม่ทันนะครับวอแหวนสระอีนะครับใส่จุดนิดนึงนะครับผมแล้วก็ P นะครับคำว่า P ก็พอพานสระอีนะครับ ขนาดนี้เลยเหรอ ไม่ต้องขนาดนี้ก็ได้มั้งยังหนุ่มอ่านมาเลยก็ได้มั้งอะ วี พี Car Paint นะครับผม วี พี Car Paint ขายสีพ่นรถยนต์ราคาส่งนะครับผมแล้วก็มีเบอร์โทรนะครับศูนย์ เก้า สอง สี่ สี่ ห้า เจ็ด สอง เจ็ด เก้า ศูนย์ เก้า สอง สี่ สี่ ห้า เจ็ด สอง เจ็ด เก้า นะครับผมเบอร์โทรติดต่อนี้โทรไปหาใครอ่ะโทรไปหาใครอ่ะเจ้าของร้านนะครับเจ้าของร้านชื่อว่าพี่ปิงนะครับผมพี่ปิงก็คนที่น่ารักมากๆนะครับผมติดต่อสอบถามได้หรือว่าจะเป็นไลน์นะครับ แอท วี พี car นะครับ วี พี car สองห้าสี่สาม อีนี่เป็นพศเกิดของเจ้าของร้านหรือเปล่า กลัวแบบว่ากลัวจำ user ตัวเองไม่ได้ก็เลยเอารหัสพศเกิดมาใส่ในในในชื่อไลน์หรือเปล่า แอท วี พี car สองห้าสี่สาม ผมว่าใช่แน่ๆเลย นะครับช่องทางสั่งซื้อก็ประมาณนี้นะครับพี่น้องก็เข้าไป สอดส่องดูได้นะครับผมว่าก็โอเคนะในระดับที่แบบว่าหนึ่งมันตัดปัญหาอะไรได้บ้างตัดปัญหาเรื่องขนส่งนะครับอาจจะไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์มากนักแต่ผมว่านะค่อนข้างจะมั่นใจเลยถ้าถ้าผมก็เป็นคนส่งเหมือนกันไงผมก็เป็นคนขายเป็นคนแพ็คส่งเหมือนกันมันก็มีบ้างปัญหาที่แบบว่าสีมันแตกพอไปถึงปลายทางเนี่ยมันไม่ทันใช้นะครับคนที่อยู่ปลายทางนะสั่งสีมาก็นับวันแล้วแหละว่าเออพอสีมาถึงวันเนี้ยแล้วเราก็จะได้พ่นลงงานให้มันจบภายในวันนี้วันนี้เพื่อจะนัดส่งลูกค้าวันนี้วันนี้นะครับแต่พอปัญหาที่มันเกิดขึ้นก็คือแบบพอสีมาถึงเราแล้วน่ะปรากฏว่าสีมันใช้ไม่ได้ก็คือสีมันเปิดฝาแตกอะไรเงี้ยมันก็เกิดการสั่งใหม่แม้แม้ว่าร้านสีน่ะเขาจะรับเคลมรับประกันให้ว่าส่งให้ฟรี หรือไม่คิดค่าใช้จ่ายเพิ่มผมว่ามันมันก็ไม่ใช่นะคือโอเคแหละเราไม่เสียค่าใช้จ่ายแต่ที่ที่เราเสียไปนะคือหนึ่งเสียงานนะงานไม่ได้เดินสองเสียคำพูดกับลูกค้าอันนี้สำคัญมากเสียคำพูดกับลูกค้าเวลาเรานัดแล้วส่งรถไม่ทันเพราะว่าปัญหาจากการขนส่งอะไรอย่างเงี้ยครับผมมันผมว่ามันตัวนี้มันก็เป็นช่องทางที่ช่วยได้เยอะเหมือนกันนะครับผมสีถ้าร้านนี้นะผมค่อนข้างจะมั่นใจว่ามีครอบคลุมครบหมดทุกเฉดสีนะครับผมเขาสต็อกสีเบอร์ไว้เยอะมากๆนะครับผมในโกดังนะครับผมทางมาถึงช่วงท้ายคลิปแล้วนะครับก็หามาให้แล้วนะครับพี่น้อง ว่าจะสั่งซื้อสีร้านไหนดีนะครับผมร้านไหนพอที่จะเชื่อถือมั่นใจได้บ้างนะครับก็ไปหามาให้แล้วนะครับพี่น้อง วี พี คาร์เพนท์ นะครับเดี๋ยวช่องทางติดต่อเนี่ยผมจะให้ไว้ในใต้ลิงก์ใต้โพสต์นี้หรือในชื่อโพสต์ก็ได้นะครับจะเป็นลิงก์ของเพจของที่ร้านนะครับเผื่อพี่น้องท่านไหนอยากสนใจสั่งซื้อนะครับผมคุณผู้ชมนะครับสำหรับคลิปนี้คงต้องขอลาเพียงเท่านี้นะครับผมเพราะว่าน่าจะยาวพอสมควรนะคลิปนี้นะมัวแต่ไปโยนกล่องเล่นนั่นแหละ ไม่ยอมเปิดกล่องไม่ยอมเปิดให้ดูสักทีนะครับผมว่าสินค้าในเป็นอะไรเนี่ยนะครับผมถ้าใครนะครับพี่น้องท่านไหนเกิดต้องการนะครับหาสีเบอร์พ่นรถยนต์นะครับราคาส่งพร้อมบริการแบบนี้นะครับผมก็แนะนำอีกร้านหนึ่งนะครับผม วี พี คาร์เพนท์ นะครับผมคลิปนี้ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ครับคุณผู้ชมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็ฝากติดตามช่องช่างหนุ่มประธานสุธรรมาด้วยนะครับผมว่าจะนำอะไรมาเสนอดีๆนะครับเป็นข้อมูลที่แชร์ต่อๆกันไปนะครับให้พี่น้องนะครับได้รับประโยชน์จากช่องนี้นะครับไม่เยอะก็ขอให้ได้ประโยชน์บ้างนะครับจากช่องนี้นะครับคลิปนี้นะครับช่างหนุ่มประธานสุธรรมานะครับก็ต้องขอกล่าวลาไว้เพียงเท่านี้นะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับคุณผู้ชม สวัสดีครับผมขอบคุณมากๆครับผมบ๊ายบาย